ซวยคูณสอง หนุ่มบราซิล หนีฝูงผึ้งโดดลงทะเลสาบ เจอปลาปิรันยารุมเขมือบดับ รายงานของสำนักข่าวนายนิวส์เปิดเผยว่าชายคนหนึ่งในบราซิลกำลังตกปลาอยู่กับเพื่อนสองคนแต่ระหว่างนั้นถูกฝูงผึ้งจู่โจมเล่นงานแบบไม่ทันตั้งตัว ทั้ง3คนตัดสินใจกระโดดลงน้ำ แต่เหยื่อวัย 30 ปีจมลงสู่ใต้น้ำไป ส่วนคนอื่นตะเกียกตะกายว่ายน้ำขึ้นฝั่งได้ หลังเรียกหน่วยดับเพลิงให้ความช่วยเหลือ และได้รับแจ้งว่าทะเลสาบมีปลาปิรันยา ซึ่งเป็นปลากินเนื้ออาศัยอยู่เต็มแหล่งน้ำ ทีมประดาน้ำที่มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ ถูกส่งปฏิบัติการกู้ร่าง และพบร่างอยู่ในน้ำห่างจากชายฝั่งราว 4 เมตรในวันถัดมา ซึ่งพบว่าปลาปิรันยาแทะใบหน้าของเขาจนเสียโฉมและกัดกินส่วนอื่นๆของร่างกาย แม้การเสียชีวิตยังไม่ชัดเจนว่าจากการจมน้ำหรือการถูกฝูงปิรันย่ารุมกิน แต่ทางครอบครัวผู้เสียชีวิตได้อนุญาตให้ฝังร่างของเขาแล้ว หลังจากสืบสวนชี้ว่าเป็นอุบัติเหตุที่น่าเศร้า และไม่มีร่องรอยอาชญากรรมใดๆ